สวัสดีค่ะทุกคนช่อง Mali's Plants นะคะ วันนี้จะพามาชม แก้วสารพัดนึกต้นนี้เลย นี่นะคะ ดอกเขากำลังมานะคะทุกคนนี่ ดอกของเขาจะแปลกนิดนึงค่ะ เพราะว่าเจ้าเกสรตัวผู้เนี่ย มันเป็นยางเหนียวๆค่ะทุกคน เพิ่งขึ้นวันนี้นะคะ เมื่อวานเนี่ยยังไม่ขึ้นอะไรเลย แล้วเกสรตัวเมียไม่รู้พร้อมหรือยังนะคะ พร้อมผสมหรือยังแต่ว่ายังไม่มีกลิ่นนะคะ ถ้าหากดอกนี้ผสมไม่ติดก็ยังมีดอกเล็กค่ะนี่ ดอกเล็กๆดอกนี้นะคะ ก็จะเก็บเกสรของดอกใหญ่ เก็บไว้ให้ดอกเล็กผสมก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าผสมไม่ติดในดอกแรกนะคะ นี่เป็นแก้วสารพัดนึกตัวผู้ค่ะ มะลิก็ยังไม่เคยเห็นใครผสมให้ดูนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าดอกของเขาเนี่ยเป็นแบบนี้หรือเปล่า หรือว่ามันจะมีเกสรตัวผู้ผงๆมาหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ตรงนี้อะค่ะ ตอนนี้อะคือก็ยังงงอยู่นะคะ เพราะว่าเกสรตัวเนี้ยคือมันเหนียวเหนียวค่ะ จับดูแล้วมันเหนียวเหนียวนะคะ เหนียวเหนียวเหมือนน้ำผึ้งอะค่ะ แต่ว่ายังไม่มีกลิ่นนะคะทุกคน ก็เลยไม่แน่ใจว่าผสมแบบนี้หรือเปล่า หรือว่าต้องรออีกวันหนึ่งอะค่ะ ถึงจะผสมได้ เพราะว่ากลิ่นของเขายังไม่มานะคะ ก็ต้องลองผิดลองถูกดูนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ว่าผสมติดหรือไม่นะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมารับชมในวันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ